ประเทศไอสหรัฐอเมริกา ส่งเรือรีบไปค้นหาโดยด่วนเลย
ประเทศชาติอินเตอร์เดียส่งหอออกไปช่วย
ประเทศชาพม่าชั่วกาสัวโมห้าทุโคบัวพา
ประเทศฉัน ประเทศไทย รออะไรล่ะจ๊ะ 370โต๊ะเต็ง500คูณ500ไปเลยจ้ะคุ้มสุดตัวเลยนะจ๊ะงานเนี้ย
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงทั้งหลาย วันนี้ผมมีกลอนจะมาฝากพวกคุณนะครับ ตั้งใจฟังไว้ให้ดี เลิกบ่นเลิกด่า ผัวก็รัก เลิกถาม เลิกซัก ยิ่งรักใหญ่ เลิกช้อปปิ้ง สุรุ่ย สุร่าย ผัวพอใจ หากเป็นได้ เลิกหายใจ ผัวมีเฮ
คุณผู้ชายทั้งหลายคะ วันนี้เราก็มีกรมาฝากเหมือนกันค่ะ เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก เลิกกิ๊กเลิกกักเมียรักใหญ่ เลิกพนันหวยม้าเมียพอใจ เลิกหายใจวันไหนเมียใจเยอะ
ครูคะครูคะ
มาหาครูมีอะไรเหรอ
ครูเอาหนูมาคะ
ฮะ เอาได้ยังไงล่ะ
แม่บอกว่าจะย่อหนูให้ครูค่ะ
จะดีเหรอเธอ
ครูไม่ชาโคกล่าวเอาหนูบัวบัวค่ะ
งั้นเย็นนี้มาหาครูนะ อาบน้ำให้สะอาดด้วย
หนูมาแล้วค่ะทอก็ได้แกก็เลยค่ะครู
เอาละค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่ครูให้นักเรียนไปแต่งกลอนกันมาอ่ะนิชากลอนที่เธอแต่งเป็นยังไงไหนลองมาท่องให้เพื่อนๆฟังสิคะ
ได้ค่ะครู ครูใหญ่หากิ๊กใหม่ให้เมียไว้ไล่ฟันคอ เอาไปแอบในหอ มิยอมให้ใครขอดู พาไปเที่ยวตามใจจับไม่ได้สบายกูเมียข้าทั้งด่าขู่พอมันอยู่กูหนีไป บ้าใบ้ใครว่ามาหูไปนาตาไปไร่เมียคือผู้ยิ่งใหญ่ขอกิ๊กไว้จางจงดี
หืมนิชา นี่กรเธอแต่งเองหรือพ่อเธอแต่งเนี่ยฮะ แปลกๆนะเนี่ย
อ๋อพ่อช่วยค่ะครู
พี่ขาหนูปวดฟัน
มานี่สิ หายยังคะ
ไม่ปวดแล้วค่ะ อุ๊ย ปวดคอจังเลย
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ทำให้หายปวด หายยังคะ
หายแล้วค่ะ
ไอ้หนุ่มแกนี่ยอดจริงๆหมอเทวดาแท้ๆมาแกช่วยมารักษาฤทธิ์สีดวงทวารให้ยายที